ก่อนฟ้าสาง สวดสั้นๆ เปิดดวงชะตาดีเกินคาด วาสนาดี มีบุญญาบารมีค้ำจุน หนุนนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ท่านผู้ฟังคะ ใครๆก็หวังความเจริญในชีวิต การงาน การค้า การเงิน ความสุขสมบูรณ์ทุกด้าน มากมายทั้งบารมี และมิตรผู้นำแสงสว่างในชีวิตมาให้กันทั้งนั้น ใครที่กำลังรู้สึกชีวิตย่ำแย่ หันไปทางไหนก็มืดมนจนหนทาง บทสวดมนต์ก็เป็นสิ่งที่ช่วยบรรเทาปัญหาในชีวิตของคุณได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลองสวดคาถาเปิดดวงชะตา หรือคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เปิดโลกบ่อยๆ อาจช่วยเปิดทาง เสริมดวง และพลิกชีวิตให้คุณ ค้นพบทางที่ดีกว่านี้ได้ โดยบทนี้ได้ต่อยอดมาจากคาถาพระพุทธเจ้าเปิดโลกบทเดิมคือ นะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ ซึ่งเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่น้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นบัวบูชาชาแนล ขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ พระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เปิดโลกนี้ สวดได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ควรสวดเป็นประจำทุกวัน การสวดภาวนาสามารถต่อจากบทที่เคยสวดได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็แผ่เมตตา และถ้านั่งสมาธิต่อได้ยิ่งดีเลยค่ะ สวดตอนเช้าๆก่อนฟ้าสาง ถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตวันใหม่ที่ดี ระหว่างวันถ้ามีเวลาว่าง จะสวดเพิ่มตอนไหนก็ได้ กี่จบก็ได้ ที่ไหนก็ได้ แต่ควรสวดภาวนาพระคาถาอย่างมีสติ มีสมาธิ ขณะสวดภาวนาต้องพยายามไม่หลงปรุงแต่ง นึกคิดเรื่องอื่นๆ ให้ใจมีสติรู้อยู่กับพระคาถา และความหมายอย่างต่อเนื่อง ขณะสวดภาวนาเป็นการสร้างบุญบารมีใหม่ไปด้วยทุกครั้ง เพราะขณะสวดภาวนา ศีลสมบูรณ์ มีสมาธิ มีสติปัญญา ก่อนภาวนาพระคาถา ให้น้อมจิตตั้งศรัทธาในคุณพระรัตนตรัย น้อมใจระลึกนึกถึงให้เกิดภาพในใจ และระลึกถึงบุญบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในขณะสวด จากนั้นสวดว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดการดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมีทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอเบิกบุญบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณปัจจุบันชาตินี้ เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ควรสวดสามจบและหมั่นสวดเป็นประจำทุกวันค่ะ บทสวดนี้จะช่วยเสริมดวง เปิดดวงชะตา สามารถช่วยพลิกชีวิตให้พบเจอทางออกทางสว่าง และช่วยให้ความมัวหมอง หรืออุปสรรคปัญหาต่างๆบรรเทาเบาบางลงได้ สำหรับใครที่กำลังเผชิญกับปัญหา หรือภาวะวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกดดัน ความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักที มีแต่อุปสรรคปัญหาเข้ามา ยอดขายตก ค้าขายไม่ดี ความรักไม่สมหวัง อกหัก เจอแต่คนไม่จริงใจเข้ามาหลอกลวง หรือแม้แต่การเจ็บไข้ได้ป่วย ป่วยเป็นโรคเวรโรคกรรม หาสาเหตุไม่ได้ ขอแนะนำให้สวดคาถาของพระพุทธเจ้าคาถานี้เลยค่ะ คาถานี้เรียบเรียงโดยคุณณัฐ วสุวงศร และได้นำบทสวดนี้ไปให้พระอาจารย์ที่เมตตาช่วยพิจารณาบทพระคาถา ซึ่งอาจารย์เองฝึกจิตมาตั้งแต่อายุ สิบสาม ฝึกสมาธิมาตั้ง สามสิบ กว่าปี ตอนนี้ท่านฝึกวิปัสสนาต่อยอดอยู่ มหาสติ จิตท่านละเอียดมากๆ อรูปฌานขั้นสูง ถ้าบทพระคาถาไม่ดีจริง ท่านย่อมรู้ได้โดยจิตสัมผัส ท่านอาจารย์คงไม่เห็นด้วยกับการนำออกมาเผยแผ่อย่างแน่นอนค่ะ คาถาบทเดิม นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ พลังพระเปิดโลก เป็นคาถาเก่าแก่มาแต่โบราณกาล เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์มากของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ในภัทรกัปนี้ได้แก่ นะคือพระพุทธเจ้ากุกกะสันโธองค์แรกในภัทรกัปนี้ โมคือพระพุทธเจ้าโกนาคมองค์ต่อมา พุทธคือพระพุทธเจ้ากัสสปะองค์ถัดมา ทาคือพระพุทธเจ้าสมณโคดมองค์ปัจจุบัน ยะคือพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตกาลล่วงหน้า การสวดคาถานั้นผลสำเร็จจะเกิดขึ้นก็อยู่ที่ดวงจิตอันสำรวมเป็นสมาธิ และที่สำคัญที่สุดคือการหมั่นทำความดี สร้างบุญญาบารมี สองสิ่งนี้จะช่วยปกปักคุ้มครองเราตลอดไป และหลังจากท่องคาถาแล้ว อย่าลืมแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลแก่สรรพสัตว์ด้วยนะคะ หากใครเลื่อมใสศรัทธา ก็ลองสวดภาวนากันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราต้องหมั่นทำความดี คิดดีทำดี และขยันทำมาหากิน รับรองว่าชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น และอย่าลืมว่า ทรัพย์ที่หามาได้นั้นใช้เลี้ยงตัวเองอย่างมีสติ มีเหตุ มีผล เลี้ยงดูบิดามารดาผู้เป็นอรหันต์ในบ้าน ให้ท่านอยู่ดีกินดี มีความสุข และทำทานเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ชีวิตจึงจะเจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ